ขอเป็น 9 บาท 9 บาทนะคะ
ขอเป็น 9 บาท วรุตาเจอ 9 บาทค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกับวรุตาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็ไปเก็บขวดกันเหมือนเดิมท่ามกลางบรรยากาศ ฟ้ามืดครึ้มฝนตกค่ะ ทั้งสัปดาห์เลยนะคะ จะมีแต่ฝนค่ะ ก็ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้เราด้วยดีเสมอมานะคะ หน้ามืดอีกแล้วค่ะ หน้ามืด ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เวลาประมาณ 19 นาฬิกานะคะ แต่มืดมากๆเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ บรรยากาศยามค่ำคืนท้องฟ้ามืดครึ้มแบบนี้ค่ะ แฟนอยู่ข้างหน้าวารุตาค่ะ วันนี้แต่ละคนก็ต้องถือร่มไปด้วยนะคะ เพราะว่าบรรยากาศช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยค่ะ และก็ได้ข่าวว่าที่ริมแม่น้ำรัวน้ำท่วมเลยนะคะ เดี๋ยววรุตามีโอกาสเดี๋ยวจะพาทุกๆท่านไปดูน้ำกันค่ะ บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงาจริงๆเลยค่ะ วรุตาขอเป็น 9 บาท 9 บาทนะคะ
ขอเป็น 9 บาท วรุตาเจอ 9 บาทค่ะ
เจอ 9 บาทแรกแล้วค่ะ ชื่นใจจังเลย แต่โชคดีเจอ 2 ขวดเลยค่ะ โอ้ยเมื่อกี้เราเจอวรุตาเจอ 2 ขวดนะคะ แฟนเจออีก 1 ขวด นี่ค่ะ โดดเด่นสง่าอยู่อีก 1 ขวด รีบเก็บเลยค่ะ นี่ค่ะ 3 บาท โหวันนี้เริ่มต้นแบบนี้วรุตาชื่นใจมากๆเลยค่ะ แล้วขวดนี้นะคะ ดูเหมือนเขาจะเพิ่งดื่มเสร็จไปค่ะ เพราะว่าขวดยังอุ่นๆอยู่เลยนะคะ เดินกันต่อเลยค่ะ ขอเจออีกสักหน่อยนะคะ วรุตาเดินแยกกับแฟนนู่นแฟนอยู่มุมโน้นค่ะ เดินต้อยน้อยต้อยน้อยอยู่มุมโน้นค่ะ ถ้าเป็นทางแยกแบบนี้นะคะ เราก็จะแยกกันเดินค่ะ แต่ก็สามารถที่จะมามองเห็นกันได้นะคะ จะไม่ทิ้งกันไปไกลจนมองไม่เห็นกันค่ะวันก่อนวรุตาเคยเจอมุมนี้3 บาทนะคะ วันนี้ไม่เห็นแล้วค่ะ ไปเดินต่อเลยค่ะ ร้านกาแฟแต่ละร้านช่วงนี้ปิดปรับปรุงกันเกือบทั้งนั้นเลยนะคะ เมื่อไม่มีเทศกาลวันคริสต์มาสทุกอย่างก็ดูโล่งจังเลยค่ะ โล่งแบบสบายสบายตา แล้วก็มันเงียบด้วยค่ะ เงียบสงบ จะมีน้องหลายๆคน พี่หลายๆคนถามว่าผู้คนไปไหน มีคนน้อยมาก ไม่ค่อยเห็นมีคนเดินเลย นี่คือสภาวะปกติค่ะ และอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นช่วงนี้ฝนตกบ่อย อากาศหนาวเปียกแฉะ ผู้คนก็เลย ส่วนใหญ่ก็จะอยู่บ้าน หรือก็ยังไม่เลิกทำงาน ก็สภาพในฤดูหนาวก็จะเป็นแบบนี้ทุกปีค่ะ นี่นะคะ คือของที่เขารื้อทิ้ง เพราะว่าร้านขายรองเท้านี้นะคะ เขากำลังปรับปรุงค่ะ โหย ไอหลอดไฟสั่นดิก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  พารุตาถอยก่อนค่ะ นี่ เขาเจอลมพัดแรงค่ะ แล้วนี่นะคะ โอ้โห นี่เขาทิ้งค่ะ วรุตาเห็นแล้วก็เสียดายอีกแล้วค่ะ เป็นไม้อย่างดี ทุกอย่างยังสวยงามอยู่เหมือนเดิมนะคะ นี่ร้านขนมปัง แม่บ้านกำลังทำความสะอาดค่ะ ที่นี่นะคะ เฟอร์นิเจอร์จะมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ เราสามารถหาเก็บได้ตามท้องถนนทั่วไปเลยค่ะยังได้ยินเสียงพลุแว่วๆนะคะ ทั้งที่เทศกาลวันคริสต์มาสก็ เทศกาลวันปีใหม่ ก็ได้ผ่านมาหลายวันทีเดียวแล้วค่ะ วรุตาเห็นอะไรแวบๆเดี๋ยวขอไปดูนิดนึงค่ะ นี่ค่ะวรุตาเจอ 9 บาทโชคดีจังค่ะ ไปค่ะเดินต่อ ลมพัดแบบนี้อะไรที่เป็นพลาสติกนะคะ จะปลิวกระฟุ้งกระจัดกระจาย ไปทั่วตามสถานที่เลยค่ะ โอ้ เสียงรถออกตัว ไปกันค่ะแฟนวรุตาเดินไปข้างหน้านู้นแล้วค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะผู้คนสำหรับบรรยากาศแบบนี้ ก็ค่อนข้างที่จะเงียบเหงาคนส่วนใหญ่ จะ อยู่ในบ้านจะมากกว่าค่ะ แต่ถ้าเป็นในช่วงฤดูร้อนนะคะ ทุกอย่างจะคึกคักมากกว่านี้ค่ะ ทุกคนจะออกนอกบ้านมานั่งมาดื่มมาปิกนิกมาปิ้งย่างกันนอกบ้านกันค่ะ แล้วถึงฤดูร้อนตอนนั้นเดี๋ยววรุตาก็จะถ่ายภาพให้ดูนะคะเดี๋ยวเราก็จะเห็นความแตกต่างระหว่างฤดูหนาวกับฤดูร้อนค่ะ เวลา ในประเทศเยอรมันแล้วก็ในประเทศไทยจะต่างกันอยู่ที่ประมาณ6ชั่วโมงนะคะ6ชั่วโมงสมมุติว่า เวลา ประเทศไทย9โมงเช้านะคะ เวลาในประเทศเยอรมัน ก็เดี๋ยวนะคะวรุตาพูดใหม่สมมุติว่าเวลาในประเทศเยอรมัน9โมงเช้า เวลาในประเทศไทยนั่นก็คือเวลา15นาฬิกาค่ะ ต่างกัน6ชั่วโมงประเทศไทยจะไวกว่าประเทศเยอรมัน6ชั่วโมงนะคะ บรรยากาศแบบนี้ เราก็พยายามมองซ้ายมองขวา หาขวดหากระป๋องกันในความมืดค่ะร้านค้าก็เริ่มทยอยปิดกันแล้วนะคะ ร้านเฟรนช์ฟรายร้านนี้เขาปิดแล้วค่ะแต่ว่า เจ้าของร้านเขายังคงอยู่ในร้านเนื่องด้วยว่ายังมีไฟเปิดอยู่นะคะกำลังเก็บข้าวของต่างๆให้เรียบร้อยก่อนกลับบ้านค่ะ มุมนี้มุมเดิมๆที่ อยู่ตรงข้ามกับ ร้านขายเฟอร์นิเจอร์นะคะ ร้านขายเฟอร์นิเจอร์วันนี้ยังเปิดไฟนะคะ ตลาดนัดอีกแล้วค่ะ ที่นี่จะมีทุกวัน อังคารพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะคะ แต่วรุตาจะไม่มาซื้อของตรงนี้ค่ะ เพราะว่า ของเขาน้อย น้อยมากๆเลยค่ะ เราไม่สามารถที่จะเลือกอะไรได้มากแล้วราคาค่อนข้างที่จะ แพงพอสมควรวรุตาก็เลยกับแฟนก็ไปซื้ออีกมุมหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ป้ายรถเมล์นะคะ ป้ายรถเมล์วันนี้ มีคนน้อยค่ะ วรุตาเห็น9 บาทแต่เขาเหยียบซะแบนแต่เลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าแบนตะแลดแตะแต่จริงๆ น่าเสียดายมากๆเลยค่ะ9 บาทหายไปในพริบตาเลยค่ะ มุมนี้นะคะที่ชายใจดีเขา มีขวดมาให้วรุตาตลอดวรุตาเห็นขวดด้านในอีก3 บาทปีนขึ้นไปไม่ได้ค่ะ เสียดาย3 บาทเดินต่อเลยค่ะ เป้าหมายต่อไปของเรานั่นก็คือ ตรงลานจอดรถค่ะ ตอนนี้นะคะวรุตากำลังจะบอกข่าวดีกับทุกๆท่านนะคะว่า ตอนนี้ เราได้มาถึงจนถึงคลิปที่ 74 แล้วนะคะ เหลืออีก 25 คลิป เราก็จะครบตามเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้นั่นก็คือ 99 วัน 99 คลิป เหลืออีกไม่ถึง 1 เดือนเท่านั้น ขอกำลังใจแรงเชียร์ เฮือกสุดท้ายให้กับเราทั้งคู่ด้วยค่ะ ทุกๆท่านที่เข้ามา ร่วมรับชมแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ก็เปรียบเสมือนทุกๆท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับ กองทุนครั้งนี้ด้วยค่ะ วรุตาก็ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ ขอให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขความเจริญในชีวิตค่ะ ลานจอดรถวันนี้มีรถเยอะ แล้วก็ไม่มีขวดเลยค่ะ แฟนก็ เดินมาครบมาบรรจบกันถึงตรงนี้แล้วค่ะ ไม่รู้ว่าเขาได้ไหม Hast du? Gar nichts ไม่มีค่ะ เราได้ตอนต้นๆแต่ตอนท้ายนี้เรายังไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่เลยค่ะเดินกันต่อเลยค่ะ โอ้โห ร้านนี้วันนี้เต็มคนเต็มมากเลยค่ะ ก็ยินดีกับเจ้าของร้านเขาด้วยนะคะ Ja, heute ist voll. Heute ist Wochenende, Papa. บรรยากาศวันนี้นะคะ ฝนเริ่มมาอีกแล้วค่ะ เดินกันมาเป็นเพื่อนกันนะคะ จะได้ไม่เหงา เราทั้งคู่ก็จะได้รู้สึกอบอุ่นหัวใจค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มุมนี้ เมื่อก่อนเคยมีประจำเลย เป็นมุมดอกไม้นะคะ แต่พอมา ฤดูหนาว ไม่ค่อยมี ไม่แทบไม่เจอเลยค่ะ ไปกันค่ะ ร้านมุมข้างหน้าอยู่ฝั่งถนนฝั่งนู้นนะคะ เป็นร้านเหล้าค่ะ ก็จะมีผู้คนนะคะออกมายืนข้างนอกเพื่อมาสูบบุหรี่ค่ะ เพราะว่ากฎหมายตามตอนนี้นะคะ ห้ามสูบ ในห้างในบาร์ค่ะ วรุตาโชคดีมากๆเลยค่ะ วันนี้เจออีก 9 บาทในกระถางแบบนี้ค่ะ โชคดีสุดๆเลยค่ะ ทุกๆพื้นที่ในประเทศเยอรมันนะคะ จะต้องมีสถานที่ให้คนสูบบุหรี่ค่ะ เดี๋ยววรุตาขอข้ามถนนก่อนนะคะ จะต้องมีสถานที่ไว้ให้คนสูบบุหรี่ค่ะ แม้กระทั่งพนักงานธรรมดาคุณก็ต้องมีเวลาให้เขาไปสูบบุหรี่นะคะ วรุตาเล่าจากประสบการณ์ของตัวเองเมื่อตอนสมัยทำงานนะคะ เราไม่ได้ทำงานเราทำงานแต่เราไม่ได้สูบบุหรี่ แต่เราไม่สามารถที่จะไปพักพร้อมกับคนสูบบุหรี่ได้ คนสูบบุหรี่เขาจะไปบอกเจ้านายว่าฉันขอสูบบุหรี่ตัวหนึ่งนะ ก็คืออนุญาตไปได้ แต่วรุตาคนไม่ได้สูบบุหรี่เธอต้องทำงานต่อ คือคนที่ซื้อบุหรี่นะคะ เขาจะเสียภาษีให้กับรัฐบาลค่ะ ฉะนั้นทุกๆจุดทุกๆที่ก็จะมีสถานที่ที่เขี่ยบุหรี่แล้วก็ให้สิทธิพิเศษสำหรับคนในกลุ่มนี้จากที่ ประสบการณ์ของวารุตานะคะ แล้วก็ข้างกล่องของบุหรี่ เราก็จะเห็นว่ามีรูปสัญลักษณ์ของโรคที่เกิดจากการสูบบุหรี่เยอะแยะมากมายค่ะ แต่วารุตาก็เห็นนะคะว่า ปริมาณ หรือจำนวนคนที่สูบก็มีแต่แนวโน้มที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ ก็ แล้วแต่ว่าความคิดของแต่ละคนเป็นยังไงนะคะ วรุตาโชคดีค่ะที่แฟนของวรุตาไม่ได้สูบบุหรี่ค่ะ ถึงห้างแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปส่งกันเลย อดแวะดูมะม่วงโหเดี๋ยววรุตาซื้อมะม่วงไปอีกแล้วค่ะ โห77 เซนโอ้โหวรุตาขอซื้ออีก2ลูกนะคะ ในรถเข็นนี้มีเงินอยู่50 เซนนะคะ แต่ไม่สามารถนำออกมาได้ค่ะ เพราะว่าโดนคนงัดแล้วมันทำให้เขาเรียกว่าเสียค่ะ ที่เป็นช่องเสีย ตู้เต็มค่ะ ต้องรอเจ้าหน้าที่เขาเอาอีกช่องหนึ่งมาเติมนะคะ แล้วถึงจะใช้ได้ค่ะ วรุตาได้1 ยูโรกับ7 เซนค่ะ พร้อมมะม่วงอีก2ลูกไปกันเลยค่ะ1 ยูโรกับ7 เซนค่ะ1 ยูโรกับ7 เซนวารุตาก็ตีไปว่า38 บาทนะคะ38 บาท ตีง่ายๆ40 บาทละกันค่ะ พร้อมกับมะม่วงอีก2ลูกค่ะ ช่วงนี้ลดก็เลยซื้อกระหน่ำกินให้มันจุใจไปเลยค่ะ ก็วันนี้ตีง่ายๆนะคะ40 บาทเราได้เงินกลับบ้าน แต่ช่วงระหว่างทางกลับบ้านนะคะ เราก็ยังมีหวังว่าเราจะได้ขวดเพิ่มค่ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อเลยค่ะ แฟนบอกว่าวันนี้เราได้ไม่เยอะเลยเนาะ ก็เป็นแบบนี้ละค่ะ แล้วแฟนก็บอกว่าบรรยากาศแบบนี้เนาะเราก็เข้าใจค่ะ ฝนตกเปียกแฉะเย็นหนาว มันทำให้ผู้คนไม่มีความต้องการที่อยากจะมานั่งดื่มท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้นะคะ อยากอยู่ในบ้านซะมากกว่าค่ะ ก็ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ นี่คือบ้านหลังนี้ค่ะ บ้านหลังที่ เป็นเพื่อนบ้านของวรุตาเองนะคะ ก็ อยากจะนำเรื่องของเขามาเป็นอุทาหรณ์ให้กับ เราทุกๆคนรวมทั้งตัวของวรุตาด้วยนะคะ เจ้าของบ้านนะคะ เป็นช่างไม้ค่ะ มีลูก2คนพร้อมภรรยา ภรรยาเขาก็ทำงานนะคะ ลูกคนหนึ่งก็จบทางด้านเทคนิคไปแล้ว อีกคนก็ยัง ไม่จบนะคะ ก็อยู่ด้วยกันภายในบ้านหลังใหญ่อยู่กัน พ่อแม่ลูก4คนนะคะ ทุกๆปี ช่างไม้คนนี้นะคะ เขาจะจัดงานปาร์ตี้ค่ะ มีอะไรที่สนุกสนานมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทุกๆปี ที่มีช่วง เทศกาลวันขึ้นปีใหม่นะคะ เขาจะจุดพลุจุดอะไรคือเยอะแยะมากมายเลยค่ะ พลุคือหลังจากที่จุดไปแล้วนะคะ คือเต็มพื้นที่เลยค่ะ เขาจะทำกิจกรรมแบบนี้ทุกปีนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ซื้อหมามาเลี้ยงมีอะไร คือทุกอย่างคือเขาจะมีพร้อมนะคะ มีรถให้ลูกใช้ มีรถให้ตัวเขาทุกอย่าง แต่พอมาวันหนึ่งค่ะ เขาป่วย เนื่องด้วยว่าเขาดื่มสุรามากเกินไป หลังจากป่วยกลับมา รถเขาก็ถูกชน แล้วก็ไม่ได้รับการซ่อมแซม หลังจากนั้นเราได้ยินข่าวว่า เขาเริ่มจะขายบ้านพร้อมกับภรรยาขอเลิก แล้วหลังจากนั้นเพื่อนบ้านเขาก็คุยกันต่อเลยนะคะว่า เป็นเพราะว่า เขาติดเหล้า บ้านก็ยังติดธนาคาร คือทุกสิ่งทุกอย่าง มันดูเลวร้ายไปหมดนะคะ สุดท้ายต้องขายบ้านเพื่อแบ่งทรัพย์สินให้ ภรรยากับตัวเอง แล้วย้ายตัวเองไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ แล้วก็อาการป่วยของเขาดีขึ้นนะคะ แต่ การจากคนที่ย้ายจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งในสภาวะแบบนั้นวรุตาก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็เลยอยากจะ เตือนอุทาหรณ์ไว้กับทุกๆท่านด้วยนะคะว่า เหล้าก็ไม่ใช่เรื่องที่จะดีสำหรับร่างกายของเรา เขาดี ในระดับปริมาณหนึ่ง แล้วก็ถ้ามันมากเกินไปนะคะ มันก็ไม่ดีต่อสุขภาพ ฉะนั้นต้องรู้จักความพอดีค่ะ แล้วเรื่องเงินก็เช่นเดียวกันนะคะ เขาก็ อย่างเช่นจุดพลุนะคะเขาซื้อเยอะแยะมากมายเลยค่ะวรุตาเริ่มแรกมองเขาโห เขาน่าจะเป็นคนที่มีเงินเยอะมากเนาะ ซื้อของได้ขนาดนี้ แต่พอมาสุดท้ายจุดจบ ของปัญหาคือมีปัญหาเรื่องเงินค่ะ ฉะนั้นเมื่อเรามีเงินวรุตาก็อยากจะบอกว่า ก็ หยุดคิดสักนิดนึงนะคะ ตราบเท่าที่เรายังมีหนี้ หรือ ลูกยังเรียนไม่จบ ฉะนั้นเรื่องของเงินคือเราต้องมีทุนสำรองมากๆเลยค่ะ โอ้โหวรุตาเจอเรดบูนี่25 9 บาท 9 บาท กำลังหันหลังกำลังจะเดินกลับบ้านเราก็เจอ 9 บาทรัวๆแล้วค่ะ แฟนวรุตาเห็นอะไรอีกแล้ว เขาจะเป็นคนที่มองเห็นอะไรได้ง่ายมากแม้กระทั่งในยามค่ำคืนทีเดียวเลยค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เดินไปมุมโน้นแล้วแสดงว่า ไม่ใช่เป้าหมายของเรา ไปเดินต่อเลยค่ะ หน้ามืดอีกแล้วค่ะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ได้ 1 ยูโรกับ 7 เซนต์นะคะ แล้วก็ตีว่าประมาณ 40 บาทบ้านเราค่ะ ก็ต้องขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่ให้เรามาด้วยดีเสมอมานะคะ ไม่เคยทิ้งให้เรารู้สึกโดดเดี่ยว แม้แต่สักวันเดียวเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วสำหรับวันนี้วรุตากับแฟนก็ต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะวรุตาเหลืออีก 25 วัน 25 คลิปเท่านั้น ช่วยส่งแรงเชียร์แรงใจเฮือกสุดท้ายให้กับเราให้ทำภารกิจนี้สำเร็จด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย